สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศเช้าๆครับคืมแน่แดดแน่เด้อของว่าพ่อว่านครับมื้อนี้มีมาใหม่ล่าสุดครับมีแต่แดงๆงามๆมาเบิ่งแม่ลูกกันก่อนครับพี่น้องครับแม่ลูกครับชุดแรกครับเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกออฟฟอร์ดอย่างดีเด้อนี่เอกสารครบครับเอกสารครบนี่ลูกออฟฟอร์ดครับตัวนี้ได้จักเดือนเพราะว่าลูกมันนี่มันมันใหญ่แท้พุ่นนะ
เจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนเนาะแม่นี่หัวหลุนเด้อพี่น้องแม่สูงร้อยเท่าใดพ่อว่าน
ร้อยสี่หา
ร้อยสี่สิบห้าแม่สมแล้วบ่
แม่บ่ทันสม
บ่ทันสมเนาะเป็นรุ่นเอาเนาะ
เป็นแม่บ่ทันสมที่จัง
เปิดไว้เท่าใดครับ
เก้าเก้าห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่คืองัวแม่ลูกแล้วก็งัวงามน้ำครับพี่น้องครับลูกเป็นลูกออฟฟอร์ดครับลูกออฟฟอร์ดเด้อพุ่นนะอุ้ยกกหางกกหางลูกเด้อนี่กกหางลูกครับพุ่นนะสองหมื่นเก้าห้าร้อยแม่ลูกลูกตัวแม่เป็นลูกออฟฟอร์ดครับพี่น้องโอ้งามงามงามยืนหยัดชิงนิ่งเลยบัดนี้สุดยอดครับสุดยอดโคมแรกครับสองหมื่นเก้าห้าร้อยลูกเจ็ดแปดเดือนแล้วแม่สูงร้อยสี่สิบสี่สิบห้าแม่สมพันสมบจักครับเอาเป็นรุ่นเอาเด้อนี่แม่สดๆงัวลูกแรกบ่พ่อว่าน
ลูกแรก
เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับแม่แม่เฮ็ดเขาเรียบร้อยเพิ่นฮู้ฮู้ดีเชื่องดีนมแม่ก็ซี่เต้าเล็บแม่ก็งามอยู่เด้อพุ่นน่ะอันนี้คือเล็บหนาครับพี่น้องเล็บหนาเล็บหลังครับบือลึงย่านตาสะนมหัวนมน้อยลูกสีแดงๆลูกออฟฟอร์ดครับเอกสารครบเด้อใบเกิดลูกมีครับนี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับงวดชุดแรกไปให้เบิ่งช่วงท้ายให้เบิ่งช่วงท้ายไอ้ล่ะไปเบิ่งช่วงท้ายพุ่นนะอุ้ยกกหางเอ็ดดำดีขนาดแม่ก็ดำดีเด้อพี่น้องแม่ก็ดำดีโอ้ยหูดีครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้านี่เบิ่งครับชุดนี้ครับโคมแรกครับสองหมื่นเก้าห้าร้อยลูกออฟฟอร์ด
จะเซลไม้ใส่เมาใหม่
ปูน แข้งขาใหญ่ลูกก็เชื่องดีครับเพิ่งใส่เมาไห้มังหันครับนี่เพิ่นสิมากลมจังน้อยครับง้อหูครับนี่ง้อหูง้อหูหูดีทั้งแม่ทั้งลูกเอาหันแม่ไปทางนี้นะเพราะว่าเออเบิ่งด้านนี้แน่บัดนี้เบิ่งรายละเอียดด้านนี้ครับนี่แม่ลำตัวยาวดีอัดลาดเลยหนางามดีสูงดีล่ำดีครับแม่ครับเฮ็ดแม่บอกได้เด้อนี่ครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียวนี่หนาแม่ผุนหนางามๆครับสองหมื่นเก้าห้าร้อยนี่เด็ดอีหลีครับโคมนี่แนะนำเด้อโคมนี่ครับไฟเห็นฝ่าวโทษด่วนงัวดีบ่มีปัญหาครับตัวนี้ครับแข้งขาเขาประกันให้อยู่แล้วทกถอนสิบห้ามือครับนี่เบิ้งครับส่งฟรีสองร้อยโลไปเลยอ้าวชุดแรกผ่านไปครับสองหมื่นเก้าห้าร้อยลูกเป็นลูกเอาฟอร์ดครับแม่ล่อผสมหรืออาจสีสมแล้วเอาไปรุ่นเอาเด้อไปเบิ้งชุดต่อไปครับวันนี้ครับ เอามาเบิ้งชุดที่สองครับเป็นงัวโคมแม่ลูกคือกันครับบัดนี้ครับโคมนี่ก็งามบ่แพ้กันเด้อนี่แม่สูงร้อยสี่เท่าใดพ่อว่าน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบซื่อๆนี่บ่ ลูกเป็นลูกของช็อกโกแลตบ่ อุ้ยแดงซ้ำปื้อปื้อ
แม่สมมาได้เดือนหนึ่ง
แม่สมเดือนหนึ่งครับลูกเง่าอัดลาดนี่สุดยอดอีหลีโคมนี่เปิดไว้ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยอ้าวนี่คืองัวชุดที่สองสองหมื่นห้าพันห้าร้อยลูกเพศเมียไว้สามสี่เดือนได้ครับแม่สมได้แล้วเดือนหนึ่งครับ แม่สมเดือนหนึ่งแสดงว่าลูกได้สามเดือนแม่สมเลยเป็นงัวปีละลูก ให้ลูกที่แห้งงัวแม่นี่ นี่แม่หน้าตางามเด้อเขากลมดีขนาด ได้ลูกมาแล้วจักตัวพ่อว่าน
สอง
ประมาณสองเนาะ นี่แม่หนาโหนกดีแง่หนามาเบิ่งจังน้อยผุนนะอู้ดังคมขนาด พี่เบิ่งครับนาครับ
เสียงเลย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ลูกเด็ดแห้งครับตัวนี้ครับแดงจึงครึ่งเลยลูกช็อกโกแลตลำตัวยาวดีพูนนะอู้ยาวอัดลาด
ไม่เล่นกล้อง
โอ้งามแห้งขนาดนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่ แม่สูงร้อยสี่สิบพุ่นเด้อแม่สมแล้วเดือนหนึ่งครับ นี่ สมไปเดือนหนึ่งแล้วแม่ครับเอาไปรุ่น ลูกช็อกโกแลตโอ้เล็บงามครับ นมดีเบิดนมดีนมดี โคมนี่ก็นาเลี้ยงครับ ฝากพิจารณาไว้อีกจักโคมเนี่ยนี่ นี่คือโคมที่สองครับ โอ้ให้ลูกเง่าดีงัวตัวนี้พี่ ถ่ายถอดพันธุกรรมอย่างดี ลูกช็อกโกแลตอ้าวสองหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่คืองัว โคมที่สองครับผ่านไปครับพี่น้องครับมาโคมใดโทรหาพ่อว่านแน่เด้อ บ่าวยันก็รอทรงอยู่ครับ ไปครับชุดที่สามครับวันนี้ครับ เอามาเบิ่งชุดที่สามเป็นงัว สาวลูก เค เอ หกแปด อายุเท่าใดล่ะพ่อว่านตัวนี้
แปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนสิเข้าสิบเดือนแล้วนี่สาวใหญ่จังน้อยนี่ครับ หัวหลุนเด้อเฮ็ดเขาให้อย่างดี อยากให้งามกว่านี้ก็ไปใส่เมาเอาครับตัวนี้ครับ ลูก เค เอ หกแปด เปิดไว้ครับ
หมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยนี่คือลูก เค เอ หกแปด ชุดที่สามครับนี่ ชุดที่สามลูก เค เอ หกแปด ครับลำโตยาวดี ลำโตยาวดีเล็บกับว่าขี้ลายเด้อเล็บหน้าเล็บหลังครับ ปีเพศดำปื้อๆครับ ช่วงนี้กินยาอ่อนฉี่แล้วจังหน่อย กินห้ำมุ่นนั่นละ นี่ จังฉี่แขนให้เพิ่นกินแต่เฟื่องเด้อพี่น้องแขนแท้แน่นอน หัวลุ้นอย่างดีเฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นี่ลูก เค เอ หกแปด ครับ ดึงไปอีกเพราะว่าดึงไปอีก ยืนงามๆยืนงามๆงัวงามก็ต้องยืนงามๆนี่กำลังหัดยืนครับกำลังฝึกได้นี่ ฝึกได้ได้งัวตัวนี้นี่งัวหูครับ ลูก เค เอ หกแปดจมูกสีดำ บอสีบอแวงโอ้หนางามแห้งครับตัวนี้ครับหนางามอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยอ้าวลูก เค เอ หกแปดครับนี่คือชุดที่สามครับ เอาผ่านไปครับชุดที่สาม ไปชุดที่สี่ครับชุดที่สี่ ชุดที่สี่เลย ชุดที่สี่
เอาแม่ลูกรถเนาะแยกวะแยกก็แยกเด้อ
ชุดที่สี่ ชุดที่สี่มาเบิ่งงัวทองครับ งัวทองงัวทอง
จับสากไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางัวทองเด้อแยกขายไปเลย งัวทองทองห้าเดือนสิเข้าหกเดือนแล้วครับตัวนี้ ท้องห้าเดือนสิเข้าหกเดือนเด้อนี่ ตัวนี้แพ็คคู่ครับพี่น้องครับ เสาแปดครับแพ็คคู่เสาแปด นี่แม่ลูกนี่ซื้อสองได้สามสองหมื่นแปด หรือใครอยากแยกก็โทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งครับ อยากแยกลูกไปก็ได้ หรือแยกแม่ไปก็ได้ครับ ยกชุดกับสองหมื่นแปดครับซื้อสองได้สามครับชุดนี้ซื้อสองได้สาม ลูกเป็นลูกของพริกแดงครับตัวนี้ปีกว่าแล้วอีกบ่โดนคงสิได้ผสมแน่อย่ายันกันนี่แหละ <laughs> อยู่น้ำกันอย่ายันกันนี่ นั่นนั่นนั่น อย่าไปใกล้ดากันนี่ ทองเด้อครับตัวนี้ทองเด้อประกันทองเด้อสีข้าวเปลือกนี่ครับ ซื้อสองได้สามครับสองหมื่นแปดอ้าวจะแยกก็ได้ครับโทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่ง ว่าหูอยู่แต่ว่าจะไปใกล้ดากมันตัวนี้มันบ่อยากให้ใกล้มันบานย่านใบดากมัน นี่ ลูกสองลูกสามค่าทองประมาณนี้ครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกพริกแดงครับตัวนี้สาวใหญ่แล้วจังน้อยก็ได้ผสมครับตัวนี้
แม่สมสักแล
นี่ แม่สมซอกกระแลกไว้พูนะ ทองนะครับตัวนี้ทองเด้อ
ถือกันกับแม่กับ
นี่หรือจะแยกก็ได้ครับเอาไปแต่ลูกเพิ่นก็ได้ ลูกจังน้อยก็ได้ผสมแล้วอีกบ่โดนครับ ยกชุดนะซื้อสองในสามครับสองหมื่นแปด เพราะซื้อแห้งครับชุดนี้สองหมื่นแปด อ้าวสนใจก็โทรหาพ่อว่านเด้องัวประกันทองครับพุ่นน่ะ สูงเทอเลอร์ สูงเทอเลอร์เอาตัวเดียวก็ได้ อ้าว นี่ลูกกับลูกพริกแดงหู้กับหู้ บ่ดื้อบ่ซน พุ่นน่ะ
ก้ม
เอามาคมใดครับพิจารณาเอาโทรหาพ่อว่านอีกที่หนึ่งครับรายละเอียดพิกัดอยู่บ้านหนองแสงเด้ออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับบรรยากาศสดๆครับตอนนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราช ทายถ้ำกะสิขอเจ้าคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ กอดหน้าพ่อกันไหมครับพี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับผม